นายกล้วยหอม 31 มกราคม 2568 PTG ยืนรอกำไร ราคาหุ้น PTG ตอนนี้ยืนได้ ยืนแบบรองบกำไรไตรมาส 4 ปี 67 ก่อน 16 กุมภาพันธ์นี้ คงได้เห็นตัวเลขจริง TOP เปิดแผนหยุดซ่อม 30 วัน TOP เปิดแผนหยุดซ่อมบำรุงโรงกลั่นน้ำมันดิบที่ 3 ช่วงเดือนกรกฎาคม 68 เป็นเวลา 30 วัน หน่วยผลิตหลักอื่นๆ ตามวาระ มั่นใจไม่กระทบการดำเนินธุรกิจปกติ โอสถสภาลงต่อ ราคาหุ้นโอสถสภา หรือ OSP รอบนี้ขยันลงต่อจริงๆ นายกล้วยหอมเห็นแล้วทำใจ วันใดงบไตรมาส 4 ปี 67 งบทั้งปี 67 วันนั้น ค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายเกินไป ด้วย 9 เดือนปี 67 กำไร 1,071.32 ล้านบาท ขณะที่ปี 66 มีกำไรสุทธิ 2,402.10 ล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com